โอเคสวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองรถกันเนาะ หลังจากที่ผมทำคลิป รีวิวคร่าวๆที่รับรถ มานะครับ ก็คือเจ้า Tmax 530dx ตัวนี้นะ วันนี้อากาศดีนะครับ ก็ ดู ไม่มีแดดนะครับครึมๆ ตอนนี้เวลาบ่ายสาม บ่ายสาม บ่ายสามสิบห้านะ ก็เดี๋ยวไปลองกันว่า ตัวเก่าเนี่ย มันยังขับโอเคอยู่ไหม มันเหมือนตัว 560 ที่ผมขายไปหรือเปล่านะครับ ง่ายๆคือลอง top speed ดูแหละ อยากรู้นะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน ก็เดี๋ยวไปสนามบินนะครับ มาให้ดูรอบคัน โหหล่อจริงนะโฉมเก่ามันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ รายละเอียดก็ ไม่มีอะไรนะ ผมก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับ ก็มีท่อใบหนึ่งนะ ราคา2รูนะครับ ที่บอกไป เดี๋ยวผมว่ามันอาจจะวิ่งกว่า ตัวเดิมหน่อย เพราะว่าคันนี้มันมีท่อนะครับ ไอตัวใหม่ที่ผมขายไปมันเดิมๆทั้งคัน ท่อเดิมนะครับ อันนี้ท่อใหม่ ราคา อาจจะได้ปลายนะ ผมว่าปลายจะมาหน่อย ก็คือ ไมล์เนี่ยมันอยู่ที่180นะ ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ คันเดิมนะครับ ได้171ประมาณนี้ หล่อจริงนะครับ กำลังเห่อนะ เป็นมือสองแต่ก็ยังหล่ออ่ะ ดูดิ ไป เพื่อไม่ให้เสียเวลาดูไปเลยนะครับ กุญแจรถเดี๋ยวผมไว้ในนี้นะ ผมใส่กางเกง ขาสั้นมาครับ ปรับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน มุมนี้เตี้ยไปเปล่าวะ โอเค ขึ้นอีกหน่อยไหม อ่ะกำลังดี น้ำมันเหลือขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเติมมันก่อน ไป โอ้เสียงท่อมันเล้าจริง ปรับชิวเดี๋ยวชิวขึ้นนะ ผมชอบขับชิวสูง มันไม่ต้านลมดีนะครับ เวลาพูดเสียงก็ไม่เข้าไมค์ด้วย เสียงลมน้อยนะ ไม่รู้เสียงท่อจะเป็นไงนะ เดี๋ยวปรับกระจกกัน จบ เสียเขาอย่างไง Tmax แม่งเหมือนกันทุกคันเลย นะครับ Tmax เดี๋ยวแม่งปรับกระจกยาก อยู่ไกลยิบเป่ง ตอนนี้ขับไปแล้วก็ปรับไปเนี่ยมันลำบากนะเพราะว่ามันยื่น กระจกมันอยู่ไกลอ่ะดูดิ อยู่ไกลมาก จากให้ดีจอดแล้วก็ปรับดีกว่านะ ห่างไปหน่อย เข้าไปอีก ไกลไปอีก โอเค แจมไปครับ เดี๋ยวไปเติมมันก่อนนะ โอเค เติมมันเสร็จแล้วครับ410 บาท เอาเรื่อง95นะ ตอนนี้ลิตรเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูเลยครับ เต็มถังเมื่อกี้มีอยู่ขีดเดียวนะ เมื่อกี้มีขีดเดียว เติมไปเต็ม410 บาท ความร้อนขึ้นมา3 ขีดละ รถเยอะจัง ตอนนี้อยู่แถว ตลาดนัดเรือบินนะครับเดี๋ยวผมออกตรงเรือบิน แล้วก็ทะลุไปบางฉลงนะแล้วก็ไปสนามบิน เพราะว่าผมย้ายมาอยู่บางปลาแล้วนะไม่ได้อยู่ตรง สนามกอล์ฟเหมือนเดิมแล้วนะครับตรงสนามซิตี้ มาซื้อบ้านอยู่นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวถึงสนามบินแล้วนะ นี่ผมมาจากเส้นบางนาตราดนะ อันนี้ตอนนี้รถเป็นโหมดทีอยู่นะ โหมดทีนี่ก็เอาเรื่องแล้วนะตึงแล้ว โคตรมันนะ โคตรชอบช่วงล่างแม่งเลย Tmax เนี่ยโหมด T ตอนนี้ขับอยู่ประมาณ100นะครับ ผมไม่ให้ดูนะ ปุ๊บ โหมด T เราบิดหมดเลย นะอารมณ์ประมาณเนี้ย คือกระชากขึ้นมานิดนึง แต่ลองเปลี่ยนเป็นโหมด S ดูนะ นี่ตอนนี้เป็น S แล้วนะครับ อยู่100เหมือนกันแล้วก็บิด โอ้โหแม่งพุ่งกว่าเดิมเยอะ โอ้โหแป๊บเดียว104มันน่าจะได้ท่อเลยนะ คันนี้ โหมด S ขับโคตรมันครับ แล้วอีกอย่าง Tmax นะ คำว่า Tmax คือสิ่งที่ดีคือแน่นอนช่วงล่างนี่ผมพูดทุกคลิป และอีกอย่างคือที่พูดเหมือนกันคือเบรกครับ อันนี้เบรกโคตรดีเลยดูดิ โห เบรกหน้าโคตรหนึบ มาโหรถเยอะจัง เดี๋ยวลองซัดโหมด S ดูนะ ดูว่ามันจะถึง106ไหม107ไหม คันเก่าทำได้171นะ72เนี่ยแหละครับ แต่ว่าตัวใหม่ที่ขายไป560เนี่ย ไอตัว Tech Max มันเหมือนมันจะล็อกความเร็วด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอกาสดีด้วยวันนี้ บ่าย 3:30 ไม่มีแดดเลยนะครับ รถเยอะโคตร รถเยอะจัด เดี๋ยวรอให้โล่งๆหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องชะลอหน่อย น้ำมันอย่างแพงนะเต็มถัง400กว่าบาทนะ แต่เมื่อกี้มีขีดหนึ่งด้วยนะถ้าเต็มถังจริงๆก็น่าจะประมาณ450หรือเปล่า โอ้โหรถเยอะมาก ชะลอหน่อย อย่างชอบเสียงท่อนะครับ มาครับโล่งละ โล่งเลย ไป ไหนโหมด S นะ106โอ้รถเยอะ เชี่ย โอ้เกือบ108สัตว์ เมื่อกี้มีรถก่อนนะ เมื่อกี้ขึ้นไป107ประมาณ175นะครับ176อ่ะ ก็คือแล้วเข็มแล้วมันไหลได้อีกอ่ะ มันน่าจะได้ท่อตัวหนึ่งด้วยนะ โหแรงจัด แล้วขับโคตรมันเลยบิดแม่งมา เร็ว104 105แม่งแรงกว่าตัวใหม่อีกแต่ว่าตัวใหม่มันไม่มีท่อนะครับต้องบอกว่าคันนี้คือเดิมๆนะไม่ได้ทำเครื่องไม่ทำอะไรเลยนะครับ เดิมทุกอย่างชามเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สงสัยตัวเก่ามันไม่ได้ล็อกความเร็วเหมือนตัวใหม่แน่เลย โอ้ยอย่างเอานะเมื่อกี้ เสียดายมีรถขวางนะไม่เขาไม่ได้ขวางเขาขับของเขาแหละ <laughs> เราขับเร็วเองนะครับ ไม่แนะนำนะแต่ว่าคืออยากทดสอบดูนะ เสียดายมีรถเยอะไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมว่าถ้าไหลไปเรื่อยๆเนี่ย จมไม้แน่นอนนะ รับประกันเลยจมไม้แน่180โอ้โห แรงมาก รู้สึกแบบ สนุกอ่ะโอเคอ่ะ ที่ซื้อมา แม่งแรงกว่าคันเดิมอีกนะครับ คันเดิมผมขับได้171อ่ะ172อ่ะอย่างที่บอกอ่ะ แค่นั้นเลยนะครับ คือคันเดิม560เนี่ยผมขึ้นประมาณ160กว่าเนี่ยก็ แบบ เหนื่อยมากแล้วเอื่อยมันจะเอื่อยมากกว่าจะ170นะ แต่นี้170จะไป108นี่ชิวๆเลย เดี๋ยวลองวนอีกรอบหนึ่ง มาเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งครับ 3 2เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาชิวลงสุดนะเดี๋ยวเอาลงสุด แต่รอบนี้มันน่าจะต้านลมนะ โอ้โหตรงนี้ลมแรงมาก โอ้ลมแรง โอ้ลมแรงจัด ไม่กล้าไปต่อลมมันแรงนะครับ ชิวชิว คือพอลมมันแรงแล้วมันรู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะ ไม่อยากซัดมากนะ คือถ้าไปทางเนี้ยมันจะเป็นทางสวนลมนะครับถ้ามาทางนู้นเนี่ยไปกับลมด้วยนะ เดี๋ยวลองขับไปบนทางนู้นดีกว่าคือเวลาขับต้านลมแล้วแม่งเหนื่อยจัด แต่งี้ขับชิวๆเลยนะ ตอนนี้ขับอยู่130นะ เดี๋ยวลองใช้ cruise control ดูดีกว่านะครับ ดูตัวเก่าว่ายังจะใช้ได้ไหมกดตรงนี้นะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ cruise control ขึ้นนะครับ แล้วก็กดเซต ค้างแล้วเห็นปะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ98นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราก็กดบวกตรงนี้นะ ตอนนี้มันล็อกอยู่นะแต่ผมจับไว้ดีกว่า กดบวกไป บวก นะมันก็เพิ่มขึ้น100ละ บวกอีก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 105ตอนนี้110แล้วครับเห็นไหม เอ๊ะเกือบจะ120เราจะลดเราก็ กดเซตที่เป็นลบนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะ ใช้ง่ายด้วยบอกตรง เราจะยกเลิกเราก็กด cruise control รอบนึงนะครับเนี่ยมันก็ยกเลิกนะ อุ่นมืออุ่นเบาะผมลองใช้แล้วนะครับร้อนปกติตอนนี้ไม่อยากใช้เดี๋ยวแม่งร้อน เคยลองเบาะแม่งโคตรร้อนเลย เดี๋ยวดูอากาศเมืองไทยก่อน โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ เราก็ลองกันไปแล้วนะสองวนรอบนึงนะครับก็คือผมมาจากเมืองนาตาด แล้วก็วนไปยูเทิร์นกลับมานะเมื่อกี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะ โอเคก็วนไปแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมจะซัดอีกรอบนึงก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นอะรถมันเยอะตอนแรกผมจะวนอีกไม่วนดีกว่าวนมารถมันก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ เพราะผมคิดว่า คือเมื่อกี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะ เมื่อกี้ไมค์แม่งมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมมองไปเขามีรถตู้อยู่ข้างหน้านะมันไล่106มา107แล้ว มันจะแบบ ผมว่าไม่ต่ำกว่า175รอบแรกที่อัดไปนะ ซึ่งมันไหลได้อีกผมมีความรู้สึกว่ามันไหลได้อีกแน่ๆเพราะว่าเข็มมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับแต่รถมันเยอะหน่อยนะอันตรายนะครับ ผมมั่นใจเลยว่า Tmax 530 ตัวเนี้ย ขับจมไมล์แน่นอนก็คือ 180 อ่ะ เชี่ยอย่างแรงนะครับแรงมาก ซึ่งตัวเก่าที่ผมขายไปตัวใหม่ที่ขายไปเนี่ยตัว 560 Tech Max นะได้แค่ 170 นะ 171 อย่างมากคือสุดแค่นั้นเลยนะครับ โอ้ตัวนี้แม่ง 180 อ่ะผมว่ามันอาจจะได้เพราะน่าจะได้ท่อด้วยหรือเปล่านะครับ เนี่ยท่ออาคา2รูเนี่ยก็คือทำให้ รถเนี่ยวิ่งขึ้นนะ รอบกลางกับรอบปลายเนี่ยจัดจ้านขึ้น แต่รอบต้นเขาบอกว่าใส่ท่อรอบต้นจะหายแต่ความรู้สึกผมเนี่ยเวลาเปลี่ยนเป็นโหมด S เนี่ยโอ้โหรถออกตัวก็ยังพุ่งนะ พุ่งแบบพุ่งเลยนะครับ พุ่งมากอะแรงมากนะครับอย่างชอบ ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิว top speed แล้วกันเนาะรีวิว feel การขับ พูดถึง feel การขับนิดนึง ผมว่าถ้า feel การขับความกระชับความนุ่มนวลเนี่ยผมว่าให้ตัวใหม่ที่ผมขายไปคือ 560 Tech Max นะครับโฉมปัจจุบันน่ะ โฉม 2023 2024 โฉมนั้นน่ะคือเขา ผมว่าเขาขับนุ่มกว่านะ แต่ถ้าได้ความดิบและความแรงอ่ะผมว่าโฉมนี้นะ ผมไม่แน่ใจผมไม่มีข้อมูลเลยไม่ได้ดูเลยว่าโฉมนี้เขาได้ล็อกความเร็วหรือเปล่านะครับ แต่โฉมใหม่เขาล็อกความเร็วนะ โอ้อย่างมันนะครับอ่ะความขับสบายความนุ่มความกระชับอ่ะคือตัวใหม่ แต่ว่าความแรงหรือความดิบอ่ะแล้วโหมด S ความรู้สึกที่ว่าเปลี่ยนโหมด S แล้วมันบิดพุ่งเนี่ย คือตัวเก่านะครับผมว่าแม่งพุ่งกว่าตัว 560 อีกนะ อ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรนะ โอ้อากาศดีมากครับวันนี้ นี่วันที่อะไหรวะวันนี้ 22 นะครับวันอาทิตย์นะ อากาศดีมากสนามบินไม่มีแดดเลยตอนบ่าย 3บ่าย 4แล้วนะครับ 4:11 แล้วแล้วออกมาประมาณบ่าย 3กว่า ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไป service อย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ โอ้คันนี้เจ๋วจริงก็คือเพื่อนๆสนใจก็เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ามองตัว 350 X Max หรือว่า Forza อย่างเงี้ย Forza 350 X Max 300 หรือว่า Zontes เนี่ยลอง เอา Tmax ไปเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งดูนะอาจจะเพิ่มเงินมาไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นมือสองนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับ แม่งแรงมากนะ แต่ว่าไม่อยากวนอีกแล้วอ่ะมันรถมันเยอะจัดนะครับ ก็ยังไงก็ถึง180แน่ๆนะครับ อย่างที่เห็นกันชัวร์เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะ มารีวิวเพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าถ้ามีออกทริปเนี่ย ผมว่าจะไปขับเล่นนครนายกกับแฟนอยู่นะ เดี๋ยวอาจจะไปหากินกาแฟไปเที่ยวน้ำตกเล่นๆ one day trip อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปให้ชมกันนะ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็หายไปนานคนติดตามก็พันกว่าแล้วนะ แล้วขณะเราทิ้งคลิป ทิ้งช่องไว้ไม่ได้ทำคนก็ยังมีคนอยู่ ก็เลยได้รถมาก็มาทำอีกนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม